อ่ะสวัสดีนะครับผม <laughs> สวัสดีทุกวันนะครับ <laughs> ก็อันนี้เป็นเครื่อง อี ที นะครับ เก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้พี่มาจากลพบุรีใช่ไหม
ลพบุรีครับ
ลพบุรีอ่าอยู่โซนไหนนะที่พี่บอกเมื่อกี้
โคกเจริญ
โคกเจริญอ่านะครับ ก็ตัวนี้ มีอาการคือเยิ้มเนาะแล้วก็อะไรลมอะไรรั่วตรงนี้ที่พี่ว่านะ มีเสียงลมออก ก็บอกว่าไอ้ไหนไม่ดีก็คือเปลี่ยนเลยใช่ไหมอ่าอ่าโอเคได้ ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ช่างต่อลองหมุนดูนะครับว่ามีเสียงอะไรออกเดี๋ยวไม่ต้องเร่งอะหมุนไปนะ รูระบายออกอะ เดี๋ยว
กดกดกด
ไม่ตันมา หมุนได้หมุนได้หมุนได้จะดูลมมันออกว่า นั่นนะตันจริงๆอะ
แต่ถึงบอก
เนี่ยมันมีลม เห็นไหม
อืม
มันชอบเอ็มมีพวกแมงยีล่ามันชอบเข้าไปอุดนี่พี่เห็นไหม
เออสายแตก
นี่นี่
เออตันตันจริงเลย
นี่ตันเลยนะ ถ้าพูดมันตันปุ๊บอะมันจะหาที่ออกของมันอะตอนนี้มันก็จะดันออกตามซินบ้างอะไรบ้างเงี้ย เนี่ยประจำเนี่ยตรงเนี้ย ดีของพี่มันยังรั่วตรงนี้ได้ไง
เออ
ถ้าไม่รั่วนะจะอั้นอยู่นี่อีก นั่นแหละอ่าลอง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 ดูดิ ลองติดดิจังหรอ ดูน่าจะนิ่มเลยเครื่องเนี้ย เออ เงียบแล้ว แต่น้ำมันมันออกท่อด้วยไงเดี๋ยวลองดูลองแกะดู อ่ะพอละ
มันรั่วเยอะมันรั่ว
ใช่ เดี๋ยวลองดูเครื่องนู้นดิลองฟังเสียงหน่อยดิ
อันเนี้ยมันก็ติด
ครับ
ก็ติด
<laughs>
แต่ตอนหมุนเนี่ยฟังดูขกขักขกขัก
อ่า
ต่อเอาคิมล็อกมาตัวนี้เหรอ
มาเดี๋ยวดูเครื่องนี้บ้างนะครับเดี๋ยวช่างช่วยแป๊บนึง มือหมุนเขาล็อกเอาไว้ดีแต่ลืม เนี่ยชาร์จไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ
อ่าน้ำมันเครื่องขึ้นแล้วก็เงียบ เอาช่างลองนี่ลองเอาตั้งเลยดิ โอ้
น่ะ
เอาผมเอาเรื่องแล้ว
ได้แล้ว
ไม่ต้องพูดถึงแล้วอย่างเงี้ย
เมื่อเมื่อ เมื่อวันซืนผมก็ติดนะ
ต้องเค้นเลยใช่ไหมติดแต่กว่าจะติดได้เลย มันมันมันไม่ปกติอย่างนี้
เออ
ไอ้นี่มันจะติดง่ายกว่านะไอ้นี่ก็เหมือนตึงๆหน่อย ต้องเน้นๆหน่อยนะมันก็ติดง่ายอะไรเงี้ยเออหมุนน่ะ
น่ะ
เมื่อกี้เวลาตอนน้ำมันเครื่องมันยังไม่ขึ้นน่ะมันกระดังกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักเวลาพอหมุนไปสักรอบสองรอบน้ำมันเครื่องขึ้นปุ๊บ เงียบเลย น่าเป็นไงแหละ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับผมว่าคิดว่าชาร์ปน่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคจะขออนุญาตลื้อเลยนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตัวนี้ รื้อแล้วนะครับไอ้นี่ตัวตัวกี่แรงวะเนี่ยไอ้ตัวที่ว่าช้ามาลายบ้างเนี่ย ช้ามาลายป่ะอ่าเรียบร้อย ไหนข้อเขาอ่ะ โอ้โห นี่นะครับ เพราะว่าอาการมันบอกอยู่แล้วนะครับเวลาหมุนนี่กุ๊กกักกุ๊กกักแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ โอ้ลูกปืนก็ค้นแล้วนะครับนี่ อ่ะโอเค
ทำมาประมาณสามปี
ฮะ
ทำมาประมาณสามปีสามปีกว่า
อ๋อสามปีใช่ไหมแต่ธรรมดาเนี่ยมันใช้งานมันต้องมีมั่งคนอย่างเงี้ย นี่ครับบูทมิเนียมก็ลายนะครับ ก็ลาย ผมคิดว่านะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เวลาร้อนน้ำมันเครื่องมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ก็อาจจะแบบว่าบางทีเราใช้รอบต่ำไม่ได้เร่งเงี้ยเนาะมันก็อาจจะมีมั่งนะครับ แต่ไอ้พวกเนี้ยผมแนะนำนะครับก็เร่งมันให้มันลอยๆสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ยเวลาร้อนเดี๋ยวบางคันน้ำมันเครื่องมันตกนะครับ มันก็จะไม่ขึ้น มันก็จะทำให้ชาร์จละลายนะครับอ่านี่ฝาดี เฮ้ยเหมือนมันร้าวเลยไหม เอาละ <laughs> อโนตดูดิ ฝามันร้าวไปเนี่ย นี่ นี่ ใช่ไหม ก็ว่าร้าวอยู่ด้วย
เนี่ย ลาว
อืม ฝามันมีรอยร้าวด้วยพี่เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวดูดูดีนะเนี่ย เฮ้ยน้ำแห้งมั้งปะเนี่ยพี่
ไม่เคย
เหรอเราไปขัดดิ ก็แตกตะหมูกเหมือนของพี่เขาแต่คนเดียวมา อ่ะโอเคก็ตัวนี้ เป็น <coughs> ไงบ้างภายใน
เออเปลี่ยนลูกปืนสองแหวน
อ๋อโอ้นี่คอเขาสวยเนี่ย ที่ฝา
ฝาน่าจะดี
พอจมไหม โอ้ วาล์วจมแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องเดี๋ยวจะโละเลยนะปั๊มน้ำมันเครื่องเลย
ผ่ากลาง
ฮะ
ผ่ากลาง
แตกไหม อันน่ะเรียบร้อย แตกจริงเนี่ย เนี่ยให้ดูนะอาการแบบไหนนะครับดูนะครับเนี่ยเนี่ยรอยร้าวเลยครับเนี่ย นี่ แจ๋วเลย <laughs> ไอ้มือสองเยอะ <laughs> พี่เบกกระบุง <laughs> เลือกเอาเลยสวยๆเลย
โอ้นั่งเรือกันแล้ว
เออ เอาโอเค เฮ้ยมาส่องขึ้นข้างบนหน่อยไอ้ใต้บ่อน้ำอ่ะ เออแต่แม่แดงแป๊ดในน้ำอ่ะ ก็ไอ้ น้ำยาล้างก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีโซล่า ฉีดใช่ไหมฉีดโซล่าให้น้ำมันเครื่องมันออกให้หมดแล้วก็ใช้น้ำอัดเลยนะครับน้ำแรงดันนะครับ เดี๋ยวอัดตรงที่ขี้ดินนี่เขาออกให้หมดเลยนะข้างๆเนี่ย อ่ะนะครับก็ อันนี้ตีบ่าวาล์วแล้วใช่ไหมอ่ะดูหน่อยดิ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นวาล์วเดิมนะครับวาล์วแท้นะครับ แล้วก็ภายในก็ ประกอบเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะปิดฝาสูบนะครับแล้วก็ฝาหน้านะครับ นี่สูบนะครับเก้าห้าเดิมๆเลยนะครับ อ่ะโอเคขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งครับผม อ่าแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ อันนี้เป็นร้อยสิบใช่ไหมโน้ต โน้ตร้อยสิบเนาะอ่าอันนี้เหลือเหลืออะไรเจียร์ข้อเจียร์แล้ว อ่าอันนี้ เจียบูทนะครับเป็นอ่าศูนย์จุดห้าศูนย์นะครับ บูทลายแล้วก็ข้อนี่น่าจะเป็นไซส์ร้อยนะครับเมื่อกี้เจียเอ้ยเป่า เป่าเป่าในรูหน่อยนะ เป่าแช่นานๆหน่อย บางทีมันมีเศษเหล็กเศษอะไรอยู่ข้างใน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบไปแป๊บนึงครับผม อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวสิบเอ็ดแรงนะครับก็เดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วภายในใส่สปริงด้วยนะ สายไม่ดีจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะสายเนี่ย
เอามาแล้วมันยังไม่ได้เปลี่ยน
<coughs> ได้ไหม อ่ะ
สายระบาว หาย
ได้ไหม
อยู่ไหนวะ
ลูกสูบไม่ใส่ใช่ไหม
ยังอยู่นี่
อ่ะดู อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกตัวนู้นเรียบร้อยใช่ไหม ติดแล้วมั้งน่ะ อ่ะ อ่ะโอเคเลยตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่าได้ครับ สั่งโน้ตโละเลยนะเขาสั่งโละเลย อ่ะนะครับก็เครื่องร้อยสิบตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไอ้นี้เมื่อกี้เปลี่ยนฝาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ นี่นะมันลายแต่อย่างนี้นี่เปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่ะ มาโน้ตลองเลย ไอ้แหมลมมันแรงจังวะ มันลมอะไรขันหมดยัง อ่าก็ถือว่านิ่มดีนะครับใช้ได้นะครับ โอ้ น้ำมันไงวะข้างบนนี่เหรอ อ๋อ ขอบมัน มันรั่วไง บอกตรงนี้เหรอ
อ๋อพี่เร่ง
อ๋อ รอผ้าจับใช่ไหมน็อต ฮะ
โอเลออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น็อตระวังน็อต จับเอออย่างนั้นน่ะ แม่กว่าจะเร่งนี่โหลดก่อน ไม่เหมือนเครื่อง ดี ไอ นะโอ้ ดี ไอ เนี่ยค่อยๆโลบเร่งสวนเลยเครื่องอะ แม่เต็มมือดีว่ะใส่น้ำปิงไหมเหรอ ใส่น้ำปิงไง อ่าควันไม่มีไหลนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำมันไม่มีเยิ้ม อ่า เนี่ยถ้าระดับเนี่ยอันตรายเลยนะสูบน้ำเนี่ย เอออันตรายต้องเร่งๆหน่อย เออเนี่ย ก็ประมาณเนี้ยดู อ้าวโอเค มือหมุนเขามีมาอันนึงไหมเหรอดูเขาเลยนะอ่า
น็อตเร่งไง
เออล็อกหมดเลยเดี๋ยวไม่ได้คืน ขึ้นได้ไหมมามันเครื่องดิ โอ้โหแจ๋วเลยเฮ้ย ขึ้นเลยว่ะ แม่ตัวนี้นิ่มตัวนี้ มีลมออกดีไหมอ๋อโอเค เอาลองได้น้อง ทำอะไร อ่า เอาพอได้ อ่าพวกเครื่องระบบธรรมดาแบบนี้นะครับมันจะไม่ค่อยสู้เหมือนพวกอ่าเครื่อง ดี ไอ นะครับเครื่อง ดี ไอ นี่รอบต่ำมันจะสู้ดีกว่ากันนะครับ อ่าแล้วอย่างคน ที่เขาเคยใช้หรือว่าที่เขามีทั้งสองรุ่นเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบกันรู้เลยนะครับ ว่าตัวไหนมันกำลังดีกว่ากันนะครับ อ่า อ้าวโอเค ก็เดี๋ยวโอเคขอบคุณมากพี่ <laughs> แล้วเขาไปได้ไหมน่ะ โอ้ อ่ะโอเคนะครับ <laughs> เห็นโมเล่โอ้ไปทำอะไรนะโมเล่ขนาดเนี้ย <laughs> น่าได้ห้าครึ่งได้พี่
ไม่ทำคนเปลี่ยน
โอ้ย
อืม
สูบน้ำขนาดนี้ไม่ต้องเร่งเลยนะพี่เนี่ย
ต้องลงลงแล้วตอนนี้
เอาเล็กๆหน่อยพี่
มันเป็นปั๊มตู้ครับปั๊มตู้
อ๋อแต่ว่ามันต้องใช้รอบรอบเยอะหน่อย
บ่อบาดาล บ่อบาดาลแล้วมันมีอากาศ
อ๋อ อ่าอ่า
อืม
อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ